นี่มึงไรเดอร์ภาษาอะไรเนี่ยตึกใหญ่โตนี่มองไม่เห็นแล้วไง ถ้ามึงไม่รีบมาแล้วกูจะ complain มึงเลย เออ เฮ้ย นี่มึงตาบอดหรือเปล่าวะ
เออขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจขอโทษจริงๆค่ะ
นี่ แกล้งตาบอดหรือเปล่าเนี่ย
นี่คุณจะทำอะไรคะเอาไม้เท้าฉันคืนมานะคะ
นี่มันตาบอดจริงด้วยว่ะ หน้าตาก็ออกจะสวย แต่เสียดายตาบอดว่ะ
หยุดดูถูกและพูดจาให้เกียรติฉันด้วยนะคะ
ให้เกียรติงั้นเหรอ ตาฉันมองเห็น แต่เธอน่ะมันอีบอด ถ้าวันนี้เธอทำให้ฉันพอใจแล้วก็ ฉันจะควักลูกตาของฉันให้เธอเลย
นี่คุณเดินยังไงของคุณเนี่ย เดินชนรถผมเนี่ย
ชนรถคุณ นี่คุณเอาอะไรมาพูดเนี่ย ต่อให้ผมชนรถคุณจริง คุณคิดว่าผมไม่มีตังค์ชดใช้เหรอ คุณช่วยมีเหตุผลหน่อยนะ
มีเหตุผลอย่างนั้นเหรอ ตอนที่ผมใส่สูทเนี่ย ผมเป็นคนที่มีเหตุผลมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมถอดสูท เหตุผลก็คือผม ขอโทษซะ
ขอโทษ จะให้กูขอโทษมึงเหรอ
ผมหมายถึง ผู้หญิงคนนั้น
ทำไมกูต้องขอโทษด้วยวะ กูไม่ขอโทษใครอ่ะ ไม่ว่าเขา หรือว่ามึงก็ตาม
ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ไปขอโทษผู้หญิงคนนั้นซะ
เสียใจด้วยนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยขอโทษใครเลยว่ะ ขอโทษไม่เป็นด้วย
ดี งั้น ผมจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายกับคุณ ให้โอกาสคุณหนี
หนี
หนี หนี หนีให้สุดชีวิต
เฮ้ย
คุณครับ ลุกขึ้นครับ คุณครับ เดี๋ยวคุณใช้ร่มนี้แทนไม้เท้าไปก่อนนะครับ จากนี้ไป คุณสบายใจได้เลยนะครับ จะไม่มีใครมารังแกคุณอีก สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นทำกับคุณเมื่อกี้นี้ เขาจะได้รับมันอย่างสาสม
ขอบคุณมากนะคะ